ธีเช็คความถี่ให้เงินไหลมาเทมาทุกคนคะ วิธีการเช็คความถี่ทำไมต้องเช็ค ทุกอย่างบนโลกใบนี้คือพลังงาน ฉะนั้นความถี่ที่เท่ากันก็จะดึงดูดเหมือนกัน ความถี่ที่เป็นพลังงานเดียวกันก็จะดึงดูดกันเข้ามาครูยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเราเป็นมนุษย์เงินเดือน เรามีเงินเข้าบัญชีแค่ครั้งเดียวต่อเดือน แต่เวลาที่เงินออกมันมากกว่าทุกคนเห็นความถี่ไหม ความถี่เข้าแค่หนเดียว แต่ความถี่ออกนี่โอ้โห เยอะมาก ฉะนั้นความรู้สึกที่ไม่ดีเกิดขึ้นทันทีนะคะ แล้ววิธีการที่เราจะทำให้เงินไหลมาเทมา เราต้องสร้างกระแสเงิน เขาเรียกว่าสร้างความถี่ให้เงินไหลเข้า จะด้วยวิธีการไหนก็ได้ที่มีเงินเข้าเด้งมาตลอดตลอดและมีจำนวนเท่ากับที่เราออกหรือมากกว่า เราถึงจะมีเงินไหลเข้ามาตลอดเวลา นี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำทุกคน เพราะอะไร ความรู้สึกค่ะ เวลาที่เงินเข้าเรารู้สึกดี เวลาที่เงินออกแน่นอนทุกคนใจหายนะคะ รู้สึกไม่ดีอยู่แล้ว แต่ถ้าเงินเข้ามากกว่า เราอาจจะใช้เงินอีกบัญชีหนึ่งของเราโอนเข้าบ่อยๆ แล้วสร้างความรู้สึกดีให้มันเกิดขึ้น ทำได้ไหม ทำได้ค่ะนะคะ ทำได้ สิ่งที่ครูอยากจะบอกว่า ตอนที่เรายังมีเงินน้อยอยู่ เราสามารถเอาเงินน้อยๆของเรานี่แหละ โอนเข้าโอนเข้าทุกคนนะคะ ในแอปธนาคารนี่แหละ แล้วก็เฉลิมฉลองขอบคุณเงินที่เข้ามา นี่คือการสร้างความถี่โดยที่เราไม่ต้องใช้เงิน